อ้าวสวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับกับร้านหลังเขื่อนฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมากับ รอกตัวดังนะครับของค่าย Pioneer นะครับ ตัวนี้นะครับ Pioneer Sanguine หรือเปล่านะครับ หรืออ่านว่าอะไรผมอ่านถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Sanguine และ Sandguard นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่อ่านถูกหรืออ่านเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับพอดีไม่ได้เก่งอังกฤษนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับก็พามาดูรอกกันเลยดีกว่าเนาะชื่อมัน จะจะอ่านว่าอะไรก็อย่าไปสนใจมันนะครับเรามาดูว่ารอกมันดีหรือเปล่านะครับเราซื้อรอกนะครับไม่ได้ซื้อชื่อมันนะครับอ่ะ มาครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น เจ้า Pioneer นะครับหยดน้ำนะครับสายตีเหยื่อปลอมนะครับไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้แบบ ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับแต่ คุณภาพเนี่ย ล้นนะครับล้น สองพัน แน่นอนนะครับผมว่าคุณภาพนี่สู้ตัว สามสี่พัน ได้เลยนะครับ อืมเพราะว่าตัวนี้ดีครับให้มาดีนะครับอ่ะมาดูเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่สีนะครับสีก็จะเป็นสีเทาฟ้าฟ้านะครับ ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเหมือนสี ออกเทาอะครับเหมือนเทาแลมโบ ออกแต่มันออกสีฟ้าตัวนี้นะครับผมว่าให้มาสวยครับตัวนี้ อ่ะ spool ข้างในนะครับออกเป็นสีแดงมาให้นะครับเป็นสส spool สแตนเลสนะครับตัวนี้ เป็น spool สแตนเลสมาให้นะครับ ส่วนแขนกับ knob นะครับก็แต่งมาให้พร้อมแล้วนะครับผมว่าตัวนี้นะครับถ้าต้องซื้อเองนะครับ มี เจ็ดแปดร้อย ครับตัวนี้ผมว่าเฉพาะชุดแต่งตรงนี้นะครับก็คุ้มแล้วนะครับ เจ็ดแปดร้อย แน่นอนนะครับแขนก็เป็นแขน Kevlar นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงหักไม่ต้องห่วง อะไรเลยนะครับตัวนี้ส่วน knob ตรงนี้ก็เป็น knob แต่งสีแดง แดงดำมาให้นะครับตัวนี้ให้มาดีนะครับตัวนี้ อืม ก็ เพราะว่าโดยรวมก็ตัวนี้ดีเลยนะครับให้มาสวย ผมว่าเหมาะกับ สายตีเหยื่อปลอม ตีชะโดตี ปลาช่อนแน่นอนนะครับว่าถูกใจสายช่อนสายชะโดแน่นอนนะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้นะครับอ่าเปิดเปิดรอกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เปิดรอกครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับอ่ะ เปิดเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องบิดนะครับบิดบิด บิดไปหาตรงเปิดนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เปิดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ บิด บิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออก เป็นแบบนี้นะครับข้างในก็เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ อ่าสิบตัวนะครับข้างในเป็นหน่วงแม่เหล็กแบบนี้นะครับข้างในอ่ะเวลาใส่นะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็วางวางให้เอียงนะครับวางให้เอียงเหมือนที่ตอนเราออกประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็บิด บิดบิด บิดก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับอ่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบเปิดไม่เป็นนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่เขาเก่งๆแล้วรู้ว่ามือเก่าเขาเขาเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ บอกสำหรับมือใหม่ที่ซื้อไปใหม่เฮ้ยพี่เปิดยังไงนะครับ ก็เปิดแบบที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีเปิดกับปิดตรงนี้นะครับ เราก็ แค่ง้างมาที่ Open แล้วเราก็แค่บิดแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเค อ่ะ อ่า สีดูไปแล้วนะครับ ของแต่งก็ดูไปแล้วต่อไปมาดูสเปคกันนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ รอบนะครับก็ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ผมว่ารอบที่ให้มาเท่ากับรอบตัว สี่ห้าพัน แน่นอนนะครับ ส่วน อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านให้เลย อ่า ลูกปืนนะครับ หกบวกหนึ่งนะครับ ลูกปืนเจ็ดนะครับ ลูกปืนเจ็ด กันน้ำเค็ม สแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ ตัวนี้ไปตี ไปทะเลได้เลยนะครับ ไปตีชายฝั่งไปตี ทะเลได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ส่วน เบรกนะครับ เบรกให้มา แปดกิโลนะครับ โอ้โห เบรกที่ให้มาอย่างเยอะเลยครับ เบรก แปดกิโล ส่วนน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณกลางๆครับ กับเรทราคาผมว่า ก็ราคาเท่านี้กับ น้ำหนักตัวรอกนะครับ ก็ผมว่าสมควร แล้วก็ ก็ไม่ได้หนักมากครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยห้า กรัมนะครับ ส่วนจุสายได้ จุสาย ศูนย์จุดสองสี่ ได้ สองร้อย เมตรนะครับ โอ้โห จุสายได้เยอะมากๆครับตัวนี้ อืม ผมว่าตัวนี้ให้มาดีนะครับ แล้วก็สวยหล่อเลยครับ เท่นะครับ ตัวนี้ สีก็ผม ผมชอบมากครับ สีออกแบบเทา เทาฟ้าฟ้า เทาอมฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ต้องรีบจัดแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ผมขายมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้รีวิวให้ ให้ดูนะครับ พอดีเพื่อนๆหลายคนแบบ เฮ้ย พี่ผมอยากเห็นรีวิวว่ามันเป็นยังไง เพราะผมไม่มีตัวจริงอย่างเงี้ยครับ อ่ะ พอดีผมมีวันนี้ว่างด้วยก็เลย อ่ะ มานั่งทำคลิปให้ดูนะครับ ดูสีดู บางคนก็ถามว่า เฮ้ย พี่แขนเป็นยังไง อยากเห็นสีชัดๆ อยากเห็นเป็นคลิป ไม่อยากเห็นเป็นรูปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ได้ทำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ ได้ดูกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นคลิปที่แบบทำให้น้าๆพี่ๆน้องๆได้ตัดสินใจในการซื้อนะครับ บางคนก็อาจจะดูรูปอย่างเดียวก็ดูไม่ออกนะครับ ก็บางทีก็อยากดูคลิปอยากดูความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจนะครับในการซื้อนะครับ เพราะตัวหนึ่งก็ผมว่า ถึงจะเป็นราคาหลักพันนะครับ แต่บางคนก็ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะครับ แต่คนที่เขามีเยอะอยู่แล้วเขาเขาไม่ต้องคิดนะครับ <coughs> อ่ะก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อดีหรือว่าถูกสเปคกับเราดี ถูกไหมสเปคตามที่เราชอบไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เหมาะกับงานที่เราจะไป อ่าไปเล่นไปตีไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ทำให้พี่ๆน้องๆได้ตัดสินใจกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับทางหลังเขื่อนฟิชชิ่งของเรานะครับ ก็จะมีช่อง YouTube นะครับ ช่อง TikTok แล้วก็ทางเพจหลังเขื่อนฟิชชิ่งของเรานะครับ ใครที่สนใจก็ทักไปได้นะครับ ทักไปถามไปปรึกษาได้นะครับ ว่าสนใจตัวนี้นะครับ ก็ทักมาก็บอกนะครับว่าสนใจซ้ายหรือขวานะครับ เพราะผมได้มาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับ ตอนนี้อ่ะก่อนหน้านี้ผมก็ได้ขายไปแล้วเนาะ ก่อนที่จะทำคลิปก็ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือ สี่ห้าตัว ประมาณห้าตัวนะครับ อ่าเหลือขวาห้าตัว เหลือซ้ายสี่ตัวประมาณนี้นะครับอ่ะใครที่สนใจก็รีบจัดกันเลยนะครับอ่ะหลังจากคลิปนี้ปล่อยไปเนาะ อ่ะก็ อ่าสำหรับช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ได้ถ้าคิดว่าได้ความรู้นะครับ ก็ช่วยติดตามช่วยกด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ ก็ผมมีอะไรก็จะ แชร์ลงทางช่องให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ น้าๆ ได้ดูกันนะครับ เพื่อ เป็นคลิปที่แบบว่า อีกคลิปหนึ่งที่ให้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ก็อยากจะพูดไปตามที่เห็นตามเนื้อผ้าที่เห็นจริงๆนะครับครับ อ่าก็อย่าลืมไป กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ